แม่แดงสวัสดีค่ะ แม่สวัสดี
แดงสวัสดีค่ะไม่ได้
บทบาทการแสดงของพระเอกนพรัตน์ ไม้หอมและน้องแอมชยภา
ไม่โกรธแล้วนะ
ไม่โกรธแล้ว
ทั้งสองต่างมีความรักซึ่งกันและกันครับ ไม่คิดเรื่องความแค้นอีกต่อไปครับพี่น้อง เจอช้า
นานๆเจอที ยังสวยดูดีแถมมีเสน่ห์ พี่เป็นพระเอกลิเก ไม่มีเหลี่ยมเล่ห์หลอกใคร เมื่อยามที่ร้องรำเล่น ได้น้องมาเป็นคู่ใจ ต้องการอะไร จะหามาให้ตามใจหมดเลย
เชิญเชิญนั่นแน่
พี่พูดมาอย่าลืมสัญญาที่ว่าจะให้ ค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟ
เชิญ
พี่น้องเชื่อใจที่ ค่ารถก็ยังไม่ได้ เงินใช้ก็ไม่ค่อยมี พี่ น้องใจดี ช่วยหนูทีสักสี่ห้าพัน
โอ้โหสบาย
ช่วยน้องมาหน่อย
เล็กน้อยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวฟัง เชิญช้าเชิญ
งานไม่มีต้องขอโทษทีช่วงนี้ก็แย่ ไม่อยากจะไปดูแล งานก็เหลือแค่สองงานเรื่องนี้ขอเวลาหน่อย แล้วเราค่อยมาคุยกันเพราะเงินรางวัลผ่อนรถผ่อนบ้านหมดเลย
โอ้โห ชีวิตที่น่าสงสารของพระเอกนพรัตน์ ไม้หอมครับท่านผู้ชม ฮึ ชา
อดแน่นอนอย่างนี้ต้องงอนพี่นกสักหน่อย อะไรก็ให้รอคอยใจลอยแกล้งทำชายไป ยังดีที่เป็นคนซื่อ ไอ้เรื่องเสียชื่อไม่เคยแต่ที่แน่เลย พี่ไม่เคยมีตังค์ติดตัว
อ้าว โถชีวิตพ่อคุณ
ไปกันเถอะพวกเรา ไป
ไปจ้ะ